สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดูประวัติของตำบลสันป่ายางกันค่ะ ตำบลสันป่ายางจากการบอกเล่าของผู้อาวุโสในตำบล เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาทราบว่าการตั้งชุมชนในตำบลมีมานานกว่า สี่ร้อย ปี โดยมีการก่อตั้งชุมชนอยู่ตามที่ต่างๆเป็นกลุ่มๆ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเขตพื้นที่ตำบล สำหรับชื่อตำบลนั้นเรียกตามชื่อหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุด อีกทั้งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและกิจกรรมทางสังคมที่สำคัญสำคัญ ตั้งขึ้นตามลักษณะกายภาพเด่นๆของหมู่บ้าน คือเป็นพื้นที่ที่มีต้นยางต้นใหญ่ ขึ้นเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านเรียกว่าป่ายาง ส่วนคำว่าสันเป็นคำเมือง หมายถึงเนินเขา ในปัจจุบันยังมีต้นยางขนาดใหญ่ปรากฏให้เห็นอยู่บริเวณวัดสันป่ายาง ชาวบ้านจะใช้บริเวณแห่งนี้สำหรับทำกิจกรรมสำคัญต่างๆของตำบล ในส่วนของวัดสันป่ายางตั้งอยู่ในหมู่สอง ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดราชมหานิกาย ได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด